Hey yo what's up อยู่บ้านมันว่าง แล้วก็เลยมาทำ vlog กันดีกว่า มาดูกันว่า 1 วันของเราเราทำอะไรกันบ้าง โอเค อย่างแรกที่เราทำก็คือเก็บห้อง พอหลังจากเก็บห้องเสร็จเราก็ต้องเริ่มบำรุงค่ะทุกคน เพราะว่าฝุ่นมลภาวะแสงแดดข้างนอกมันเยอะ ถึงเราจะไม่ออกจากบ้านอะเราก็โดนแสงแดดจาก UV เราก็ต้องแบบทากันแดดเพื่อไม่ให้เราเป็นฝ้า แล้วเราก็ต้องบำรุงไปด้วยเพราะว่ารอยเราเยอะมากไปค่ะใช้โทนเนอร์ก่อน ตามด้วยน้ำตบตบตบอ่ะเจ็บ <laughs> เซรั่ม ยาทาลดรอย แล้วก็ปิดท้ายด้วยกันแดดนั่นเองค่ะ กันแดดเราใช้ของ La Roche-Posay นะ ทาเราต้องปาดออก ถ้าไม่นั้นมันย้อนรูขุมขนแล้วมันก็จะไปอุดตันอยู่ในผิวเรา วันนี้ถือว่าขอ เข้าตา เมื่อกี้มันเข้าตา โอเค แล้วก็ตบด้วยแป้งฝุ่น ลืมทาบำรุงปาก ไม่ได้ เราต้องทาลิปด้วยปากแห้ง เสร็จแล้ว อ๋อ และสิ่งที่ขาดไม่ได้ตอนเช้าก็คือต้องกินวิตามิน น้ำจะหมดแล้ว เป็นวิตามินซีนะคะ อ่ะ เราไปกินข้าวกัน ส่วนใหญ่ปกติอะตอนเช้าคุณแม่จะเป็นคนทำข้าว แล้วตอนเนี้ยคือ แม่ไม่อยู่ต้องทำกินเอง กินอะไร healthy ก็จะได้กิน แต่วันนี้เรามีแม่ครัว ดูสิว่านางทำอะไรให้กิน อุ๊ย request ไปได้กินด้วยอะวันนี้ตอนข้าวเช้าของเราก็จะเป็นเรียกว่าอะไรนะ ลืม
ไก่ผัดมักกะโรนี
ไม่ใช่ ไก่ผัดบรอกโคลี่ โอเคป่ะ เราไปกินข้าวกัน นี่นะคะก็จะแนะนำว่าใครที่กินน้ำน้อยอะตั้งแต่ที่มีตัวนี้ก็คือแบบกินได้แบบเกือบวันละ2ขวด คือดีมากต้องไปซื้อแล้วแหละ เราก็จะมาทำสมูทตี้ตอนเช้ากินกันดีกว่า แล้ววันนี้เราก็จะใส่ผงใยอาหารเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็จะบีบนมใส่นมถั่วเหลือง มาแล้ว ชอบ แป๊บนึงนะ ดูแล ผงใยอาหารไม่ละลาย <laughs> เฮ้ยแต่อร่อยหอมอ่ะ แต่ผงใยอาหารหอมนึกว่าแบบมันจะเหม็นๆเพราะเห็นแบบมันเหมือนผัก เราก็ขึ้นแบบหนังสือกันดีกว่า แต่ <laughs> ขอแวะก่อน เห็นกระจกไม่ได้ ก็คือช่วงนี้มันว่างจนแบบภาษาอังกฤษฉันลืมเลือนก็เลยต้องอ่านแล้วก็แบบ จดสรุปไปด้วย ก็คงได้กลับมาอ่านหรอกมั้งแต่ก็แบบอ่านให้มันยังจำได้ไง ป่ะเราลงไปทำชาเขียวกันดีกว่า ก็คือเป็นผงชาเขียวใส่นมใส่ <laughs> นี่ เป็นผงชาเขียวใส่น้ำผึ้งใส่นม healthy ปะล่ะสุดปัง ชาเขียว ไม่ขมเพราะปกติอะใส่ไอ้ผงเนี่ยแล้วมันจะขมนี่ใส่กับน้ำผึ้งอย่างนี้ healthy ไม่ไหว ต้องไปซื้อผลไม้กัน ซื้อของมาทำกินตอนเย็นด้วย ตอนเย็นก็จะกินสลัดของเมื่อเช้าอ่ะ ก็ถือว่าเป็น brunch ละกัน พอเราไม่ได้กินข้าวเที่ยงนี่มันก็แบบบ่ายแล้ว ก็เลยแบบอ่ะเลยตามเลย มาซื้อของแจกถุงมือให้เราตั้งแต่เข้ามา กระเทียม ซื้อแตงโมก่อน เปิ้ลเอาแอปเปิ้ลสีอะไรเอาไหนดี มันน่ากินไปหมดเลยอ่ะ ก็คือแบบปั่นกับกีวีอร่อยมาก ก็สักพักมันก็จะเต็มรถ เราต้องไปซื้อนมด้วย โอ้มาเลยค่ะ Back home แล้วค่ะ วันนี้ว่าจะออกกำลังกายเร็วหน่อยเพราะว่าเราจะได้เตรียมตัวทำกับข้าว เราต้องเตรียมตัว pre workout ก่อนนะคะ ก็คือเราต้องกินนมอัลมอนด์ก่อนที่เราจะออกกำลังกายทุกคนจำไม่ได้ว่าทำไม แต่เขาบอกให้กินก่อน เพราะว่าเคยไปกินหลังแล้วเขาบอกไม่ใช่ ไปเตรียมตัวกัน เย้
Want to use that, feel free to and.
เย้ เสร็จแล้วแซลมอนของเราแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดไปค่ะ ไปกินกันดีกว่า ยังนะคะทุกคนมันยังไม่จบ เราต้องกินคอลลาเจนก่อน คอลลาเจน1ช้อนกับน้ำส้ม ล้างให้หมดเลย
ได้เดียวใหญ่เลยนะ
อะไรอะไร
โอเคเราก็ต้องมา
เช็ดกันแดดออกก่อน ไป go to take a shower เฮ้ยอาบน้ำเสร็จแล้ว ก็ต้องบำรุง บำรุงทั้งเช้าทั้งเย็น ป้าป้าป้า ผมเราก็จะใส่เป็นเซรั่มหมดเลย ก็นี่ต่อ หอม ชอบ แล้วก็เป็นตัวนี้ปิดท้าย ก็เป็นเนื้อครีมแบบนี้นะคะ เขาบอกว่าห้ามหวีผมตอนเปียกอะใช่อยู่ แต่เนี้ยคือแบบเราลงบำรุงจนแบบผมมันลื่นหมดแล้วไง ก็คือแบบไม่ค่อยติดแล้ว ก็เลยแบบหวีได้ เพราะถ้าปกติก็หวีไม่ได้เหมือนกัน ผมติด อ๋อ และสุดท้ายเราต้องทาครีมบำรุงผิวของเราด้วย และในส่วน part ของตอนเย็นก็อย่าลืมกินวิตามินกันด้วยนะคะ ปะลงไปเป่าผมกันดีกว่า คือใต้ตาเราคล้ำ เราก็เลยต้องแบบ บำรุงใต้ตาด้วย ก็คือถ้าจะให้ใต้ตาหายอ่ะ อันเนี้ยคือแบบลดถุงใต้ตา แต่ถ้าเกิดแปะด้านนี้ เห็นไหม ถ้าแปะด้านนี้เข้าไปอ่ะ มันจะเป็นแบบไปลดที่หางตาแทน และครีมทาผิวของเรา เราใช้ครีมบำรุงผิวของ Lush ค่ะ ตอนกลางคืน เพราะว่ามันค่อนข้างข้น ใช้กลางวันมันจะเหนียวไป นี่เนื้อของมัน หอมมาก กลิ่น lavender flower and oat โอเค หลังจากถ้าเกิดพอเราเป่าผมเสร็จใช่ไหม เราเป่าได้พัดลมมันเลยนานหน่อย หมดวันแล้ว นี่ก็คือว่าวันๆเรายุ่งทำอะไรบ้าง แล้วทำไมถึงยังหุ่นดีแบบนี้ <laughs> โดนตบแน่ฉัน โอเค แล้วเราก็ปิดกล้องดีกว่า บ๊ายบาย